วันนี้เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรามาสรุปแนวโน้มราคาทองคำของวันนี้ ด้วยกันครับ มาเลย ก็คือกรณีที่หนึ่ง กรณีที่หนึ่งคือราคา ราคามัน อีกครั้งนะครับ ราคามันลงไปเมื่อวานที่โลไปทำโลไว้นะครับ แล้วเกิดการหลุด หลุด trend นะครับ หลุด trend ลงไป เนาะ หลุด trend ลงไปนะครับ หลุด trend ลงไปแล้วมีการ กลับตัวขึ้นมาในตอนนี้นะครับ กลับตัวขึ้นมาในตอนนี้นะ นี่ก็คือกรณีที่หนึ่งนะครับ อ่า กรณีที่สองนะ อ่า แล้วการกลับตัวเข้ามาในวันนี้เนี่ย ให้เราสังเกต ให้เราสังเกตเส้นแนวต้านสีเหลืองเส้นนี้นะครับ แนวต้านสีเหลืองเส้นนี้นะครับ ถ้าราคาสามารถกลับขึ้นมาได้ นะ ราคากลับขึ้นมาได้หรือราคากลับขึ้นมาไม่ได้ นะ กรณีที่หนึ่ง กรณีที่หนึ่งก็คือราคากลับเข้ามาได้ กรณีที่หนึ่ง ราคากลับเข้ามาได้ ราคาก็จะกลับเข้ามาแล้วก็มาเคลื่อนตัวอยู่ใน ราคาก็จะกลับเข้ามาแล้วมาเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมตรงนี้ต่อไป นะครับ นี่คือกรณีที่หนึ่งนะ กรณีที่หนึ่ง กรณีที่สองก็คือราคากลับขึ้นมายืนบน trend ไม่ได้ ราคาก็จะกลับลงไปแล้วก็ลงไป นี่คือกรณีที่สองนะครับ กรณีที่สอง นะ ราคาก็จะกลับลงไปแล้วก็ลงไปทดสอบ แนวรับล่างตรงนี้ ราคาก็จะมีสองกรณีครับสำหรับวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ราคาจะมีสองกรณีตามนี้เลยคือ การกลับตัวขึ้นมา rebound ขึ้นมาของราคาหลังจากที่ทำ low ที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด เหรียญแล้วเมื่อคืนนี้นะ แล้วก็กลับตัวขึ้นมาแล้วก็มาตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด เหรียญนะปัจจุบันนี้นะครับนะตอนนี้เลยราคา real time นะกราฟอันนี้เป็นกราฟ real time นะครับ ให้เฝ้าระวังเส้นแนว ต้านซึ่งกลายเป็นแนวรับสีเหลืองของสามเหลี่ยมตัวนี้นะครับ ให้เฝ้าระวังแนวรับซึ่งกลายเป็นแนวต้านของสามเหลี่ยมสีเหลืองตัวนี้นะครับ ก็คือเส้นนี้เนาะให้เฝ้าระวังเส้นนี้ หากกลับเข้าไปอยู่ในกลับขึ้นไปยืนได้เมื่อไหร่จะเป็นกรณีที่หนึ่งครับ ก็คือราคาจะ sideway ออกข้างแล้วก็อยู่ในสามเหลี่ยมต่อไป นี่คือกรณีที่หนึ่ง กรณีที่สอง ถ้ากลับเข้ามายืนไม่ได้ ราคาจะลงต่อครับ แล้วก็จะลงไปเพื่อทดสอบเส้น trend สีชมพูครับ ที่อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง เหรียญตรงนี้นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง เหรียญตรงนี้ ก็คือกรณีที่สองอ่าทีนี้เรามาแนวรับแนวต้านกันเลยครับ แนวต้านมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แนวต้านมีทั้งหมด หก แนวครับ แนวต้านมีทั้งหมด หก แนว แนวต้านที่หนึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ แนวต้านที่สอง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม แนวต้านที่สาม หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก แนวต้านที่สี่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก แนวต้านที่ห้า หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง แนวต้านที่หก หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ครับ แนวต้านมีหกแนวนะครับ แนวรับ แนวรับมีหกแนวเหมือนกัน แนวรับที่หนึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อยห้า เหรียญ แนวรับที่หนึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อยห้า เหรียญ แนวรับที่สอง หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญ แนวรับที่สาม หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก แนวรับที่สี่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด แนวรับที่ห้า หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง แนวรับที่หก หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ มีหกแนวรับนะครับ แนวรับที่หกก็คือ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับ โอเค แนวรับแนวต้านอย่างละหกแนวตามนี้เลย วันนี้ Wait and see การปิดแท่งเทียนดีๆนะครับ action ตามแนวโน้มที่เกิดขึ้นนะ action ตามแนวโน้มที่เกิดขึ้นนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้ครับ รวยรวยรวย สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีครับ